คือไก่เรา50-60 ตัวนี่ตัวนี้เต็มหนึ่งเวลาจะพอดีเลยนี่หนึ่งเวลา
หนึ่งคาบนี่พ่อให้เต็มถังนี่แม่นบ่ครับ
ครับแมนไปครับคือมันลดต้นทุนได้ดีครับสมมติว่าเอาวันหนึ่งเราใช้อาหาร2 กิโลกลับมาเป็น1 กิโลต่อวันคือปลูกผักบุ้งแก้วยอดมันเลยเราส่งเป็นผักส่งตลาดตัวนี้ก็คือเศษที่เหลือเราตัดแต่งแล้วก็คิดได้ว่าเฮาน่าจะเป็นอาหารไก่ได้เอามาบดใส่เครื่องนี่ผสมกับหัวอาหารนี่คือหยวกกล้วยเนาะตัวนี้ก็ หยวกกล้วยคือต้นกล้วยเฮานี่แหละครับเดี๋ยวปกติแล้วมันมีห้ำเนาะที่มันบ่มีห้ำนะฮะ
ห้ำนี่ขันซ้ำนี่พ่อจะใส่ประมาณจักถ้วยครับ
ห้ำนี่ประมาณ6ถ้วยหัวอาหารนี่4ถ้วยห้ำนี่ประหยัดต้นทุนในยางหลายเลยจากเดือนหนึ่งหัวอาหาร3
แต่
ถึง 4 ถุง
ตอนนี้เหลือใส่หัวอาหารเท่าไหร่ครับ
เหลือถุงครึ่ง
สอบหนึ่งประมาณถึงๆได้ครับหัวอาหาร
บ่ถือแล้วครับ500กว่า540 580กากน้ำตาลนี่คือตัวหลักในเรื่องกลิ่นที่มันกระสิบบ่เหม็นสินะนี่แหละคือมันหอมมันชวนให้ไก่กินอาหารให้เกลี้ยงบ่เหลือครับเห็นบ่นี่อาจารย์มันเกลี้ยงเลยได้นี่
โอ้
เดี๋ยวก็ให้เขาเลยพอเอามาใหม่ๆนี่หมอก็บ่ฮู้จักว่าอาหารนี่คือหยังเนาะจากอาทิตย์นึงก็เอ้าเริ่มบ่เหลือแล้วเอ้าประมาณนั้นมันก็ไปเรื่อยๆของมันได้
อลังการงานไก่ไข่คลิปดี EP นี้ขออนุญาตเช็คอินบ้านย่างเตี้ยตำบลระแง่งอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์พี่น้องครับมาเบิงวิธีการเลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงจังไดไก่จังสิขี่บ่เหม็นเลี้ยงจังไดจังสิลดต้นทุนพี่น้องฮักการเกษตรพี่น้องคือคนหัวใจเดียวกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์บอกผมนำว่ารับชมมาจากจังหวัดไหนไปติดตามรับชมได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อประเสริฐสินประสิทธิ์ครับ
ไปยังไดมายังไดพ่อยังไดมาเลี้ยงไก่ไข่ครับ
ตอนแรกลูกเขาเลี้ยงเนาะก็เลยมาสานต่อลูกว่าไก่มันพอมีอยู่นะเฮาก็เลยสร้างไก่มาเพิ่มอีก50 ตัวตัวละ215 บาท
พ่อเลี้ยงมันโดนปานใดแล้วครับ
เลี้ยงมาตอนนี้ก็ประมาณสัก 3-4 เดือนได้อยู่ครับ
พ่อมีอาหารลดต้นทุนในการเลี้ยงไก่ไข่
ครับมีอยู่
สิให้พ่อพาเฮ็ดได้ครับ
อ๋อครับได้ครับได้ครับผม
ครับเริ่มจากแนะนำก่อนครับว่าพ่อมีหยังก่อนครับ
อ๋อ ตอนแรกก็คือไอ้ลูกสานต่อลูกคือว่าอะไรเนาะคือปลูกผักบุ้งแก้วยอดมันเลยเราส่งเป็นผักส่งตลาดตัวนี้ก็คือเศษที่เหลือเราตัดแต่งแล้วก็คิดได้ว่าเฮาน่าจะเป็นอาหารไก่ได้ตอนแรกก็ไปให้มันกินมันมันก็ต่อดีแล้วก็คิดได้เลยนี่คือการประหยัดต้นทุนเราได้ประมาณนี้เนาะเอามาบดใส่เครื่องนี่ผสมกับหัวอาหารคือมันลดต้นทุนได้ดีครับสมมติว่าเอาวันหนึ่งเราใช้อาหาร2 กิโลกลับมาเป็น1 กิโลต่อวันก็เพิ่มผักนี้ไปก็เพิ่มพวกนี้นี่คือหยวกกล้วยเนาะตัวนี้ก็ หยวกกล้วยคือต้นกล้วยเฮานี่แหละครับที่เฮาตัดเอาเครือเอาลูกมันไปขายแล้วก็เอาต้นมันมาเนี่ยมันเศษมันน่าจะใช้ได้ผมว่าซั่นเนาะก็เลยเอามาผ่าผักบุ้งเราก็มีก็ผสมกันไปแต่ไหนแดงว่าท่านจะบอกไหนแดงเลี้ยงอยู่ทั้งพูดมันอยู่ใกล้กับบ่เป็นหยังกันเนาะ
ครับ
ถือว่ารู้กันก็คือเอามาบดผสมกันกับหัวอาหารกับรำ
ซับเสร็จแล้วก็ผสมให้เข้ากันก่อน
ครับแมนข้าวคอยจะห้ำใส่หัวอาหารก็ดีกลัวเลี้ยงงัวหลายอยู่ได้ล่ะ เลี้ยงงัวโอ้ยอย่างมือละตัน2
<laughs>
ตันนะครับนี่นะครับหัวอาหารเนี่ยเอาเบิ่งก็คือ
ครับหัวอาหารใส่หน่อยหลายบันไดครับ
ก็ตามปริมาณที่เรากะดูว่านี่
ซ้ำนี่เนาะอดีตใส่ไปหนึ่ง
เดี๋ยวก่อน
แล้ว
นี่
หนึ่งถ้วย
2
สองถ้วยเนาะครับ
ครับ
3โอ้โหยังสีเลย
ครับแต่ปกติแล้วมันมีห้ำเนาะที่มันบ่มีห้ำนะฮะ
ห้ำนี่ขันซ้ำนี่พ่อจะใส่ประมาณจักถ้วยครับ
ห้ำนี่ประมาณ6ถ้วยหัวอาหารนี่4ถ้วย
แต่ มือบ่มีห้ำกับบ่เป็นหยังบ่ต้องซีเรียส
บ่เป็นหยังบ่ต้องซีเรียสครับบ่ต้องซีเรียสตัวหลักคือหัวอาหารนี่เป็นหลักเลยอาหารหลักเขา แต่เรื่องนี้ก็เป็นตัวเสริมไปเพราะว่าเฮานี่ประหยัดต้นทุนในอย่างหลายเลยแทนที่หัวอาหารอาทิตย์หนึ่งสิเบิดมันบ่เบิดเลยครับใช่เกือบครึ่งเดือนหมดแล้วจากเดือนหนึ่งหัวอาหาร3ถุงแล้ว3 ถึง 4ถุง
ตอนนี้เหลือใส่หัวอาหารเท่าไหร่ครับ
เหลือถุงครึ่ง
ประหยัดลงหลาย
ประหยัดอย่างหลายเลยครับอยู่ดี
สอบหนึ่งสอบหนึ่งประมาณถึงๆได้ครับหัวอาหาร
บ่ถือแล้วครับ500กว่า540 580ก็เป็นบางยี่ห้อนำเป็นบางร้านอีกแต่ซื้อมาแบบมันบ่เคยกินมันก็บ่ใครเฮาอีก
โอ้ ครับแต่ว่าอาหารลดต้นทุนนี่ไข่เป็นบ่ครับ
ไข่แน่นอนครับบ่ต้องห่วงครับเขาเรียกว่าไก่พันไข่อยู่แล้วเนาะแต่เริ่มก็ต้องไข่อยู่แล้วแต่ว่าคือมันไข่จะคุณภาพขนาดไหนจะสวยงามไหมจะยังไงไหมตัวนี้มันก็ขี้ก็บ่เหม็นได้นี่กินแบบไม่ขี้ไม่เหม็นอีกอย่างนึงก็ลืมบอกไปกากน้ำตาลนี่คือตัวหลัก
กากน้ำตาลนี่ซอยในเรื่องหยังครับพ่อ
ช่วยในเรื่องกลิ่นที่มันกระสิบ่เหม็นสินะนี่แหละคือมันหอมมันชวนให้ไก่กินอาหารให้เกลี้ยงบ่เหลือครับเกลี้ยงอับตับเลย
ใส่หลายแสบหลายเนาะพ่อ
ใส่หลายก็แซ่บหลาย <laughs> แล้วแต่เฮาสิมีเงินซื้อแต่ว่ามันกิโลละ80 บาท
มันก็บ่แพง
บ่แพงครับมันก็กินในต้นเดือนสองวันนี่แหละเท่ากันเลยคือไก่เรา50-60 ตัวนี่ตัวนี้เต็มหนึ่งเวลาจะพอดีเลยนี่หนึ่งเวลา
หนึ่งคาบนี่พ่อให้เต็มถังนี่แม่นบ่ครับ
ครับแมนไปครับ
พ่อแย่งแข็งถือไหม
ไปอาหารมัน <laughs> โอ้โทษรบกวนให้ได้ครับนี่
ไปครับพี่น้องไปเบิ้งครับ ว่าไก่สิกินบ่
เห็นบ่นี่อาจารย์มันเกลี้ยงเลยได้นี่
โอ้
เดี๋ยวก็ให้เขาเลย
พ่อมันกินดีเลยครับนี่
ครับ แมน
โอ้
พอเอามาใหม่ๆนี่หมอก็บ่ฮู้จักว่าอาหารนี่คือหยังเนาะ
เราเฮาก็มาหัดเอาเป็นบ่ครับ
มาหัดเอาครับมาอ่านเอากี่เด้ตอนแรกว่าคือมันเหลือจากอาทิตย์นึงก็เอ้าเริ่มบ่เหลือแล้วเอ้าประมาณนั้นมันก็ไปเรื่อยๆของมันได้
โอ้กินดีครับ
มื้อนี้มื้อแลง 4-5 โมงก็มาให้เขาอีกเทื่อนึงแต่น้ำนี่อย่าให้ขาดน้ำให้เขาไว้
มือนึงนี่ให้จักขาบครับ
คือเช้านี่เราให้เผื่อเที่ยงเลยผมก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะก็หลังจากนั้นเรามาให้เย็นอีกทีหนึ่งก็จบ
สบายสบายเป็นบ่ครับ
สบายสบายครับบ่ต้องไปอย่างไร
พ่อครับบัดนี้เขาว่าให้อาหารบ่ถึงให้อาหารลดต้นทุนเยอะๆไข่มันจะบ่ปกติไหมครับพ่อ
ให้ ไข่ 100% ก็เหมือนกันกับไข่คุณเลี้ยงหัวอาหารก็ลักษณะเดียวกันมันอยู่ที่อารมณ์ของไก่มันเหงามันหยังบ่อะไรให้ยาเขาบ่ว่านี่มันสดชื่นไหมประมาณนี้ถ้ามันบ่มีแห้งคือว่ามันบ่สดชื่นบ่แจ่มใสคือคนมาเฮาก็บ่มีแห้ง มันก็ไข่มันก็บ่สมบูรณ์จังซี่นะอย่างหัวอาหารนี่ก็มีส่วนเหมือนกันใช่แต่มันเป็นส่วนน้อยของผมเนี่ยเนาะก็ผมก็ทำปกตินะครับมันก็ไข่ออกมาคือกันไปดูปริมาณไข่ก็ได้ไปดูลูกไข่ก็ได้แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยจะไข่เล็กหน่อยแต่ถ้าตัวพันธุ์เก่ามันก็จะไข่ใหญ่ประมาณนั้นเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ไข่น้อยไข่ใหญ่ก็แบ่งขายคนละราคา คนละเกรดเพราะไก่มันมีสองรุ่น
พ่อขายแผงจักบาทครับนี่
ลูกเล็กขายแผงละ120ลูกใหญ่ก็130 135ก็ส่วนมากก็จะได้ขายให้เฉพาะญาติพี่น้องกับบ่พ่อแหละครับเพราะว่ามันไข่วันหนึ่งก็ประมาณสัก30-40 ฟอง มันไข่ยังไม่เต็มที่
มันเป็นไก่แม่สาว
ไก่แม่สาวอยู่ตอนนี้
พี่น้องของเฮาอยากมาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำพ่อยินดีบ่ครับ
ครับ ครับยินดีเสมอครับ
ขันยินดีผมก็สิขอช่องทางติดต่อได้ครับ
โอ้ได้ครับได้ครับผมช่องทางติดต่อคือเบอร์โทรนั่นนะครับ094 407 7348 พิกัดก็คือบ้านยางเตี้ยหมู่ที่ 14 ตำบลระแงง อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อหลาย ๆ ครับสวัสดีคร
ครับผมสวัสัดีครับ
บ